ดาราหนุ่มชื่อดัง เจ็บช้ำพ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ปลื้ม บังคับเลิก ดู MV เธอไม่ได้เลย อีกหนึ่งพิธีกรหนุ่มชื่อดังอย่างนิกกี้ ณฉัตร ดาราหนุ่มหล่อรวยอารมณ์ดีที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามกัน โดยเราจะเห็นว่าหนุ่มนิกกี้ตอนนี้ ดวงรุ่งพุ่งแรงสุดๆ งานปัง รักเด่น ไปเจาะลึกเรื่องรักในอดีตของเขาที่เปิดเผยในรายการรถวิวาห์ EP 7 ช่อง YouTube แจ็คสนุกนิก ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ดำเนินรายการโดยแจ็คชวนชื่น แจง แจงจิต บอกเล่าเรื่องราวความรักในอดีตที่เจ็บที่สุดถูกบังคับเลิก โดยบอกว่ารักที่เจ็บที่สุดเป็นผู้หญิงที่ตรงสเปคเราทุกอย่าง หน้าตาสวย การศึกษาดี เมาส์เป็นคนติดต่อให้แอบคบ 3-4 เดือน แม่เขาจับได้ว่าคบกับผม เลยบังคับให้ลูกสาวเขาเลิกกับผม เขาเคยเห็นเราในทีวี เขารู้สึกว่าเรากะล่อน ลูกสาวเขาไม่เคยโดดเรียนเลย เป็นเด็กดี แต่ก็เห็นลูกสาวตนเองไปห้างกับผมในเวลาเรียน เขาโทรมาหาผมบอกว่าเขาจะให้ลูกสาวเขาคบกับคนในวิชาชีพเดียวกับพ่อแม่เขาเท่านั้น ก็คือหมอ พ่อเขาเป็นหมอ ร้องไห้เลย ทรมาน แอบคุยกัน 4-5 ทุ่ม ตอนแม่เขาหลับแล้ว ผมทรมานมาก นอนร้องไห้กับแม่ผมเลย นอนร้องไห้กับพื้นเลย อยู่แบบนี้เป็นเดือน เพลงไหนที่เขาเล่น MV คือเขาทำงานในวงการบันเทิง แต่ไม่ได้เป็นดารา ถ้าเพลงไหนที่เขาเล่น MV ก็ฟังไม่ได้เลย ร้องไห้ทุกครั้ง แม่ปลอบว่าตอนนี้ยังเด็กร้องไห้ไปเถอะ โตมาจะขำว่าร้องไห้ทำไม ก็เคยเจอกันอีกครั้ง ก็กอดและร้องไห้กัน